การยกเลิกแบบภพ30สำหรับวิธีการยกเลิกแบบภพ30จาก PEAK Tax นะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือให้เราเข้าไปที่แบบภพ30ฉบับที่ต้องการจะยกเลิกค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ หากสถานะแบบภพ30นะคะทำการระบุการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว สถานะยื่นภาษีเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องทำรายการยกเลิกการชำระ แล้วก็ยกเลิกการยื่นแบบภาษีก่อนค่ะ โดยเข้าไปที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็กดจุดจุดจุด3จุดของข้อมูลการชำระภาษีค่ะ แล้วก็กดยกเลิกตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็กดจุดจุดจุด3จุดของสถานะการยื่นแบบนะคะ แล้วก็กดยกเลิกตรงนี้อีกครั้งค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะสามารถกลับขึ้นมาด้านบน แล้วก็กด drop down ตรงคำว่าตัวเลือก แล้วเลือกคำสั่งยกเลิกได้เลยค่ะ ระบบก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาให้เราทำการกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดการยกเลิกแบบภพ30ค่ะ